แต่เขาจะตีเราผมเปิดในส่วนของ Widow Anchor นะ จิ้ม negate มอนเขานะครับ แล้วก็ถ้าในหลุมเรามีการ์ดเวทสามใบมากกว่า ก็ได้ขโมยขโมยมอนเขาด้วย ก็ทำให้หยุดการโจมตีใน turn นี้เขาได้นะทำให้ผมรอดมา เราก็รอสวนเลย turn นี้ โอเคครับ อยู่กับช่อง Alpha เอฟ เอฟ Style นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับ วันนี้ deck ที่เราจะมารีวิวก็คือ deck Sky Striker นั่นเองนะครับ ก็เป็น deck สาวใส่เกราะเนาะ ก็เป็นหนึ่งใน deck control midrange ที่ค่อนข้างยากเลยนะสำหรับ deck นี้ ก็ต้องคิดเยอะนิดนึงนะ ถ้าจะเล่น deck นี้ลำดับการลงการ์ดอะไรนะครับ จะต่างกับ Blue Eye ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนนะ deck นั้นจะเล่นง่ายกว่าเยอะนะ ก็ deck นี้จะเล่นคู่กับ skill Sky Striker Mobilize Contact นะครับ ก็เมื่อเริ่ม duel เนี่ย มันจะ add การ์ด Sky Striker Mobilize Engage เนี่ยสองใบเข้า deck ซึ่งใบนี้เป็นใบที่เก่งมากครับ ก็ได้ search Sky Striker อะไรก็ได้ แล้วก็ถ้าในหลุมเรามีการ์ดเวทสามใบหรือมากกว่าก็จะได้จั่วฟรีด้วยนะ ก็เป็นการ์ดที่ Advantage ค่อนข้างดีเลยสำหรับใบนี้นะครับ Engage แล้วก็จะเพิ่มในส่วนของมันลิงก์อย่างละใบที่ไม่ได้อยู่ใน Extra Deck เรานะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยคาการิ ชิซุกุ ฮายาเตะ ไคน่านะ แล้วก็ใน duel เนี้ย คุณไม่สามารถอัญเชิญธรรมดาแล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษ monster ยกเว้น Sky Striker นะครับ ก็เป็นการล็อก special ได้แค่ Sky Striker แต่ยกเว้นการอัญเชิญจาก Extra Deck หรือจากอัญเชิญจากสุสานฝั่งตรงข้ามนะ ก็เงื่อนไขนี้ก็เอาไว้ใช้ตอนเวลาเวทนะครับ เอาขโมยมอนเขามาอัญเชิญใน field แล้วได้ โดยวิธีเล่นหลักๆของ Deck Sky Striker นะครับ เราก็จะยืนเป็นมอนลิงสักตัวนะครับ แล้วก็ปล่อยช่อง Monster Main Zone ว่างนะครับ เพื่อเราจะได้ใช้ในส่วนของการ์ด Sky Striker ได้นะครับ เพราะว่าการ์ด Sky Striker เนี่ย มันต้องห้ามมี monster ใน Main Zone นะ ถึงมันจะเปิดใช้งานได้ แล้วก็จะมีเงื่อนไขพิเศษนะ ถ้าในหลุมเรามีการ์ดเวทสามใบหรือมากกว่าเนี่ย มันก็จะปลดล็อกใช้ skill พิเศษของการ์ดในส่วนนั้นได้นะครับ อย่าง Window Anchor เนี่ย skill มันคือถ้าไม่ได้ควบคุม monster ใน main zone เนี่ย จิ้ม monster อีกฝ่าย negate effect นะครับ แล้วก็ถ้ามีการ์ดเวทสามใบหรือมากกว่าในหลุมเนี่ย ก็สามารถขโมยมอนเขาด้วย ก็ทำให้ deck เนี้ยมันต้องคิดเยอะนิดนึงนะลำดับการ์ดในการลง ว่าเราจะใช้การ์ดยังไงให้ออกมาได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ เออว่าการ์ดในหลุมเรามีสามใบหรือเปล่า monster เราห้ามมีใน main zone นะถึงจะใช้ได้ เออเราจะต่อ combo ยังไงดีเนี่ยมันต้องคิดเยอะนิดนึงนะ logic ค่อนข้างเยอะนะสำหรับ deck นี้ แต่ก็มันเป็น deck ที่มีประสิทธิภาพนะ Advantage ค่อนข้างดีเลยถ้าใครเล่นเก่งๆ สู้ก็สู้ได้หมดเลยครับ แต่มันจะแพ้ในส่วนของ deck ที่ มอนที่การ์ดไม่ได้รับส่งผลกระทบต่อการ์ดเวทมันก็จะแพ้ในส่วนนั้นนะ หรือการ์ดพวกที่ไม่ตกเป็นเป้า target นะ เพราะว่า deck เนี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นการใช้เวท target มอนอีกฝ่ายนะครับไว้ขโมยอะไรเงี้ย โดย decklist ที่ผมใส่มานะครับก็จะใส่ในส่วนของตัวช่วยถมหลุมนะ จั่วเวทถมหลุมให้เวทเราในสุสานให้ครบสามใบเร็วๆนะ เราจะได้ใช้ในส่วนของ skill พิเศษของการ์ด Sky Striker ได้ ก็หลักๆคือเขาจะใส่ Into the Void สามใบนะ ส่วนใหญ่ที่ผมไปดูมา คือการ์ดใบนี้ถ้าคุณมีการ์ดสามใบมากกว่าบนมือเนี่ย สามารถจั่วการ์ดได้หนึ่งใบนะ แล้วเมื่อจบ turn ก็ทิ้งการ์ดทั้งหมดบนมือนะ ก็ไว้ช่วยจั่วหาของแล้วก็ถมหลุมในเวทค่อนข้างดีเลย แต่ผมมีใบเดียวผมเลยใส่ในส่วนของ Dark World มาช่วยแทนนะครับ การ์ดใบนี้ก็คือจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ทิ้งการ์ดหนึ่งใบนะครับ ก็เป็นถมค่อนข้างดีนะ แต่ว่ามันให้อีกฝ่ายจั่วด้วยไง มันเลยไม่ดีเท่าใบนี้เท่าไหร่ Into the Void ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่า replay มันจะเล่นออกมาประมาณไหนนะสำหรับ Deck Sky Striker โอเคครับ มาดู replay นะ เจอในส่วน Skill Battle Chronicle นะครับ ก็บูพวกบูไอแหละ อ่าเขากดกีตาร์ครับ ทิ้งการ์ด search monster เผ่ามังกรนะเขาก็ search เป็น Alternative กับ Blue Eye มา ก็โชว์ Blue Eye อัญเชิญ Alternative มานะครับ เขากด skill search Successor Soul มานะครับ แล้วก็โม่ Chaos Soldier แล้วก็แปะ Summon Breaker นะครับ ก็การ์ดใบนี้เมื่อฝั่งตรงข้ามอัญเชิญครบ สาม ครั้งมันจะทำให้จบ turn นะ ไว้ anti พวก deck special มอนเยอะๆนะครับ แต่การ์ดใบนี้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับ deck เรานะ deck เราไม่ได้เน้นอัญเชิญ special มอนอยู่แล้ว deck เราจะใช้แค่การ์ดเวทเป็นหลักนะ สเปรย์ไม่กี่ครั้งเอง มันทำให้มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อ deck เรามากเท่าไหร่
私のターン。ドロー。
เชิญครับ ผมแปะ Area Zero ไปนะครับ แล้วก็ใช้ Afterburn นะครับ Afterburn เมื่อเราไม่ได้ควบคุม monster ใน main zone ก็ทำลายการ์ดได้หนึ่งใบบน field monster ทำลาย Alternative เข้าไป แปะ Multi Low นะครับ ใช้ Skill Engage นะครับ ใบ search ที่เก่งมากสำหรับ Deck Sky Striker นะครับ search อะไรก็ได้นะครับ ผม search เป็น เกิดเป็นนี่ครับ Jamming Wave ครับ เมื่อถ้าเราไม่ได้ควบคุม monster ใน main zone ก็ทำลาย การ์ดเวทกับดักที่เซตไว้นะครับ ผมก็จิ้มหลังเขาเลยทำลายไป Successor Soul กด skill ในส่วนของ Multi Roll ครับ Target การ์ด field ลงสุสานครับทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถเปิดใช้งานการ์ดเวทใน ช่องเดียวกันกับการ์ดเวทเราได้ แต่เราไม่ได้ใช้ skill ในส่วนนั้นนะ เราจะแค่จะเอา Area Zero ตกหลุมนะครับ เพราะเมื่อ Area Zero ตกหลุมเนี่ย มันจะสามารถอัญเชิญ Sky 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 Striker จาก deck ได้ครับ ก็อัญเชิญในส่วนของเลมานะครับ แล้วก็ขึ้นลิงก์ครับเป็น คากาลินะครับ คากาลิเมื่อลงมาครับ ก็จะเอาการ์ดเวท Sky Striker ขึ้นมือได้ เอาในส่วนของ Engage ขึ้นมือนะครับ และตอนนี้ การ์ดเวทในหลุมเราครบสามใบนะครับ เราก็จะครบเงื่อนไขแล้ว เราก็จะได้ search แล้วก็ได้จั่วด้วยนะ ในส่วนของ skill Engage ก็กด Engage ไปนะครับ search Afterburn มาต่อแล้วก็ได้จั่วการ์ดฟรีหนึ่งใบ กด Afterburn อีกรอบนะครับทำลายการ์ด monster ฝั่งตรงข้ามนะ แล้วถ้าในหลุมเรามีเวทสามใบนะฮะเราก็จะได้ทำลาย การ์ดเวทเขาด้วยนะครับ ก็ได้ยิงสองใบเลย อ่าเขาก็โล่งหมดครับ
モンスターをリンク召喚。
ผมขึ้นลิงก์ต่อนะครับ เป็นไฮยาเตะนะครับ
どいてちょうだい。
ตีไป แล้วเมื่อตัวนี้ตีโดยตรงครับ ก็สามารถเอาการ์ดเวท Sky Striker โม่ลงสุสานนะครับ
永続魔法。
แล้วก็ต่อด้วย Multi Role นะครับ มันจะสามารถเอาการ์ดเวท Sky Striker ที่ชื่อต่างกันจากในหลุมที่เราเปิดใช้งานใน turn นี้นะครับ เอามาแปะในช่องเวทได้นะครับ แต่เมื่อเปิดใช้งานอีกรอบมันจะออกจากสนามแทนนะ เราต้องคิดดีๆนะว่าเออเราจะเลือกใบไหนมากลับมาแปะเออเพราะว่าใช้ไปแล้วมันจะออกจากนอกเกมนะ กลับมาใช้ใหม่ไม่ได้ละ อ่ะก็แปะใน Shark Cannon ไป
私はターンを終了するわ。
อ่า ฝ่าย normal summon Blue Eye กด skill Battle Chronicle search Ultimate Fusion โม่ นี่ Blue Eye Ultimate นะครับ แล้วทีนี้ในหลุมเขาเนี่ยเขามีคาออสกับ Blue Eye Ultimate สามหัวนะผมกลัวเขาจะเรียก Dragon Master Knight นะ ผมเลยเปิดในส่วนของ Shark Cannon นะ ถ้าเราไม่ได้ควบคุม monster ใน main zone target monster ในสุสานเขา banish ทิ้งนะ ก็ banish ไป แต่ว่าเขาไม่ได้ขึ้น Dragon Master Knight เขาขึ้นในส่วนของ Neo Blue Eye Ultimate สามหัวแทนนะครับ แล้วก็ได้ทำลายเราจาก Ultimate Fusion นะ แต่เขาจะตีเราผมเปิดในส่วนของ Widow Anchor นะ จิ้ม negate มอนเขานะครับ แล้วก็ถ้าในหลุมเรามีการ์ดเวทสามใบมากกว่า ก็ได้ขโมยขโมยมอนเขาด้วย ก็ทำให้หยุดการโจมตีใน turn นี้เขาได้นะทำให้ผมรอดมา เราก็รอสวนเลย turn นี้ เปิด Area Zero จั่วเป็น Widow Anchor พอดีเลยนะครับ ก็จิ้มขโมยมอนเขามาได้อีกรอบนะ อ่า จริงๆใน play นี้เราจะตี โอ ที เค จบเขาเลยก็ได้นะ แต่ผมเอาชัวร์ไง ผมกด Area Zero จิ้ม จะให้ Neo Blue Eye Ultimate มันลงหลุมแล้วผมจะได้ search ไง อ่า ผมก็ search Engage มา ก็ Engage search เลมาได้จั่วฟรี แล้วก็อัญเชิญเลไปแล้วก็ตีจบ
どいてちょうだい。このまま押し切るわ。
ก็ deck นี้หลักๆเราต้องลำดับการ์ดดีๆนะครับ ว่าจะใช้การ์ดยังไงให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะสำหรับ deck นี้
今の私。
ก็เดี๋ยวไปดูอีก replay นะครับ ครับมาดู replay ครับ
甘く見ない。
ก็อีกฝั่งเป็น Sky Striker เหมือนกันนะครับ
逃げらんない。
ก็มือนี้เป็นมือที่ดีนะครับ ก็มีเป็นในส่วนของ Engage นะเป็นใบ search เป็นใบเปิดที่ค่อนข้างดีเลย ถ้าขึ้นมือมาถือว่าค่อนข้างดี แล้วก็มีในส่วนของ Terraforming นะไว้ search การ์ดเวท แล้วก็จะ search ในส่วนของ Area Zero นะ เราจะ run combo ด้วย Area Zero กับ Multi Row หลักๆนะ combo deck นี้ไว้ถมหลุม กด Terraforming ไปครับ search Area Zero แต่ Area Zero นะครับ ใช้ skill Dark World นะครับ ช่วยถมการ์ดเวทแล้วก็ได้จั่วด้วย ก็ทิ้งไปเลยหนึ่งใบ จั่วเป็น Window Anchor นะครับ ก็ใช้ Engage นะครับ ตอนนี้ในหลุมเรามีการ์ดเวทสามใบแล้วนะ เราก็จะได้ search แล้วก็ได้จั่วด้วย search Multi-Role มาได้จั่วฟรี แปะ Multi-Role ไปนะครับ หมอบการ์ดหนึ่งใบนะครับ ไว้เป็นค่า cost ให้ Area Zero เพราะเมื่อ Area Zero มันสามารถ target การ์ดบน field ลงสุสานแล้วก็ search การ์ดเวท Sky Striker ได้ แล้วก็จิ้มเลยครับ แล้วก็ได้ search search ในส่วนนี้ผม search เป็น Area Zero อีกใบนะ เพราะเลเดี๋ยวเราเอา Multi-Role จิ้ม Area Zero แล้วเรียกเลต่อมาอีกทีได้นะ อ่ะผมกด Multi-Role เอา Area Zero ลงแล้วก็เรียกเลมาครับ เลขึ้นเป็นคากาลีนะครับ คากาลีเอาการ์ดเวท Sky Striker ขึ้นมือ เอา Engage ขึ้นมือ Engage search ในส่วนของ Shark Cannon นะครับ ใบนี้เนี่ยค่อนข้างดีนะ เพราะอีกฝ่ายเป็น Sky Striker เหมือนกัน เราเอาไว้ move เลนะ move เลเขาได้ ก็จั่วฟรีหนึ่งใบ หมอบนะครับ หมอบไป
モンスターをリンク召喚。
ปิดลิงก์ด้วยขึ้นชิซุกุนะครับ เมื่อการ์ดใบนี้ในช่วง End Phase นะ เมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบพิเศษมาสามารถเอาการ์ด Sky Striker จาก deck ขึ้นมือได้ครับ ก็ add Shark Cannon มานะครับ ไว้ move เขาเก็บไว้ move turn หน้า เราก็จะมีในส่วนของ Widow Anchor นะครับ ไว้ negate ขโมยมอนเขาได้ กับ Shark Cannon ไว้ move หลุมนะ การ์ดเวทเราก็เกินสามใบแล้ว ก็เข้าเงื่อนไขได้สบายๆ
私のターン
แล้วก็จบ turn ไป อ่าอีกฝ่ายก็เห็นไหมครับส่วนใหญ่ Sky Striker มันจะเปิดด้วยสองใบนี้แหละ Multi Lo กับ ไอเรซิโล อ่า เขาไอเรซิโลจิ้มเลนะแล้วก็ search ของ เขาขึ้นชิซุกุมานะครับ เอ้ย คากาลิพูดผิด เมื่อมาอัญเชิญมา เขาจะดึง Afterburn ขึ้นมือนะ แต่ผมไม่ให้นะ จิ้ม negate มอนเขานะ แล้วก็ขโมยมอนเขามา เขากด Shark Cannon นะครับ move เลเรา เห็นไหมเขาจะ move เลเราไปแล้วครับ ถ้า deck เนี้ย deck นี้ถ้าไม่มีเลในสุสานมันจะเล่นค่อนข้างลำบากนะ ซึ่งเขาก็ move เราขัดเรา อ่ะเขากด Multi Lo ครับ เอาไอเลซิโลลงหลุม แล้วก็เรียก เลมาได้ เขาขึ้นเป็นฮายาเตะ อ่ะแล้วเขากด Jamming Wave นะ Target Card ที่เราเซตไว้ทำลาย แล้วก็ฮายาเตะมันตีโดยตรงได้นะ
やったわね。
แล้วก็โม่การ์ดเวทลงสุสาน แล้วเมื่อจบ turn Multi Lo เอาการ์ดเวทมาแปะได้
えーっと、
อ่า
え、カードを伏せるわ。
ผมก็เหมือนกันเอา
私のターンね。
เอา Multi Lo ครับ เอา Engage มาแปะ ที่เดิม แต่คุณสังเกตนะครับ คือการ์ดเวท Sky Striker เนี่ย มันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ เวทไอช่อง main zone เนี่ยเราต้องโล่งนะครับ ถ้ามันไม่โล่งมันก็จะใช้ไม่ได้นะ แล้วในส่วนนี้ผมขโมยคางาริเข้ามาแล้ว เมื่อจบ turn ผมคืนมอนเข้าไปเนี่ย มันบังช่องนะทำให้เขา ใช้งานการ์ดเวท Sky Striker ไม่ได้แล้ว ไอ้พวกหมอบๆอยู่นี่ทำเขาก็เปิดใช้ไม่ได้นะ เพราะมันติดมอน ใน main zone
ドロー、デュエル。
ทำให้เขายอมไปแล้ว turn นี้ผมก็มี Engage สองใบนะ search ฝ่าบอร์ดเคลียร์บอร์ดเขาได้ง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องกลัว ทำให้เขายอมไปใน ส่วนนี้นะ ก็เดี๋ยวไปดูอีก replay นะครับ โอเคครับ มาดูอีก replay นะ
甘く見ない。
ก็อีกฝ่ายเป็นมาลิกนะ
私のターンね。
ผมได้เริ่มก่อนนะครับ
手札から。フィールド
แปะ Area Zero ไปนะครับ
モカード、カードをセット。
Normal Summon เลนะครับ เลขึ้นเป็นตัว ชิซุกุนะครับ แล้วก็เมื่อจบ turn นะ search การ์ดเวท Sky Striker ขึ้นมือก็ search Engage มาไว้เล่น turn หน้านะ ตอนนี้เราก็จะมี Widow Anchor กับ Shark Cannon นะ ไว้เป็น interrupt คอยคัดเขา
私のターンは終了よ。
ฝ่ายใช้เลเวลห้า Reload นะ เข้า deck แล้วก็ search การ์ด น่าเป็นพวก ธีม Thunder Dragon ครับ เน้น banish มอน เรียกมา banish move อะไรของเขาไป เขาขึ้นเป็น Knightmare Phoenix นะ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบจะทำลายแผงหลังเรานะครับ เขาจิ้ม Window Anchor เรานะ พอดีผมก็ ไม่เป็นไรก็จิ้ม negate ส่วนเข้าไปนะ อ่าเขา search ในส่วนของนี่นะครับ Chaos Dragon Levianeer เนี่ย เมื่อมัน special มาเนี่ย มันสามารถ banish มอนในสุสานเนี่ย special มาได้ แล้วมันจะทำลายการ์ด ได้ อ่าเขาก็ move ไป อ่าเมื่อมัน เตะลงมาครับ เขาก็จิ้มสองใบทำลายครับ แต่เมื่อมอนลิงเราถูกทำลายหรือออกนอกสนามเนี่ยทำเลมจะได้โดดนะครับ
甘いわよ。
เราก็โดดเลมา
モンスターをえー、っと
เขาจะตีเรานะ ผมกด skill เลนะครับ
モンスターを
ขึ้นเป็นไคน่าครับ
発動。
Target Monster หนึ่งใบ ไม่สามารถโจมตีได้ ผม Target ในส่วนของ Nightmare Phoenix ไปเลยนะครับ เพราะว่าไอ้ Chaos Dragon Levianeer เนี่ย มันจะไม่สามารถ ตีได้นะ เมื่อมันอัญเชิญแบบพิเศษ เราใช้ skill มา อ่ะ
私のターンね。
ทำให้เขาต้องจบ turn ไป
ドロー。カーフィールド魔法発動。
อ่ะ ผมมอบการ์ดหนึ่งใบนะครับ ไปเป็นค่า cost ให้ Area Zero ลงสุสาน search Multi-Ro มา
手札から
อ่า เมื่อ
魔法発動。
ใช้การ์ดเวท Sky Striker นะครับ มันก็ได้ gain หนึ่งร้อย แอล พี ด้วย ในส่วนของไคน่า
手札から
กด Engage นะครับ
魔法発動。
search Afterburn กับ Widow Anchor เอ้ย search Afterburn มาแล้วก็จั่วฟรีเป็น Widow Anchor นะครับ เพราะว่าในหลุมเราเนี่ยมันเวทสามใบละ บวกพลัง
魔法発動。
ผมก็ Afterburn นะครับทำลาย Nightmare Phoenix
モンスターをリンク召喚。
ขึ้นคางอาลีต่อครับดึง Engage มา
モンスター効果発動。
search ต่อ
手札から
แล้วก็ได้ search ได้จั่วอีกรอบนะ เห็นไหม Advantage มันค่อนข้างดี deck นี้
手札から
กด Widow Anchor นะครับ ขโมย Chaos Dragon เข้ามาไว้ตีจบได้เลย เขาก็ยอม ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Sky Striker ครับ ถ้าผมอธิบายอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่า deck นี้ mechanic ลูกเล่นมันเยอะจริงๆนะครับ ผมอาจจะ เล่นไม่ได้เก่งมากนะสำหรับ deck นี้ ใครมีคอมเมนต์แนวทางอะไรแนะนำก็มาพูดคุยกันได้นะ ว่าเออมันเล่นอย่างนี้นะ อะไรประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวไปดู decklist กันต่อ โอเคครับ มาดูที่ decklist นะ ก็ เลนะครับ ให้ดีมีสามควรใส่สามเลยนะ แต่ผมหามาได้แค่สองนะ Widow Anchor นะครับ ก็ใส่สองครับ เป็นใบขโมยมอนไว้ขัดเขาหรือขโมยมอนเขามาตี โอ ที เค เขาก็ได้นะ ค่อนข้างดีเลย ไปเปิด Special ครับ ก็จะได้มาสองใบ Terraforming นะครับ ไว้ search เวท field นะครับ ไว้ search Area Zero นะครับ ไปเปิด Special เหมือนกัน อันนี้ Mind Control นะ ไว้ขโมยมอนเขาไว้ ขึ้นขโมยมอนมาขึ้นต่อลิงก็ได้ ก็ไปเปิดตามนี้นะ Dark World นะครับ ไว้ช่วยถมหลุมเวทแล้วก็ได้จั่วด้วย ก็ไปเปิดตามนี้เลยนะครับ Into the Void นะครับ เมื่อมีการ์ดสามใบหรือมากกว่าเนี่ยได้จั่วฟรีครับ แต่เมื่อจบ turn จะทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดนะ ก็ไปหาได้ตามนี้เลย ถ้ามีสามก็ใส่สามก็ได้ครับ เอา Dark World ออก แต่ใครไม่มีก็ใส่ Dark World แทนก็ได้ แต่ถ้าใครไม่มีไอ้พวกเนี้ย ใส่ในส่วนของกับดักแทนไปก็ได้นะ หรือจะใส่ในส่วนของ ดี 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 โค ก็ได้นะครับ อีกาเนี่ยไว้ ขัดเป็น hand trap ก็ได้ Multi Roll นะครับ ก็เป็นใบ เปิด combo ค่อนข้างดีครับ Multi Roll นี่ก็ไปหา ตามบล็อกใหม่เลย ไว้เล่นคู่กับ Area Zero ได้ครับ Multi Roll Jamming Wave นะครับ เปิดตามนี้ การ์ดส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ในบล็อกใหม่หมดแล้วนะ มีแค่ไอ้ Jamming Wave เนี่ยแหละที่มันอยู่ต่างจากพวก Area Zero นะครับ ก็ บล็อกใหม่นะ ไปเปิดบล็อกใหม่ได้เลย ก็ส่วนใหญ่ไอ้พวกนี้ว่าบล็อกใหม่หมดเลยแหละ มันลิงก์นะครับ ก็ ใครมีอะไรก็ใส่ตามสถานการณ์ แต่โอกาสผมไม่ค่อยได้ใช้เลย ส่วนใหญ่ จะเล่นในส่วนของ Sky กับ Knightmare Unicorn อะไรพวกนี้มากกว่า กับไอ้ Knightmare Phoenix ใบอื่นโอกาสได้ใช้ค่อนข้างน้อยนะ อ่ะ เปิดตามนี้นะ Knightmare Unicorn นะครับ ของสามัญมอนลิง ตั้งดี นี้เปิดตามนี้เลย ชิซุกุนะครับ ก็บล็อกใหม่เหมือนกัน มีสามก็ใส่สามก็ได้ ผมมีแค่สอง หมานะครับ เปิดตามนี้ Knightmare Phoenix เอ่อ ตามนี้เลย นี้ Enforcer ตามนี้เลย ก็ประมาณนี้ครับ decklist ถ้ามีเลสามคนใส่สามนะสำหรับ ใครที่รวยนะ โอเคครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ก็จบกันไปสำหรับการรีวิว deck Sky Striker นะครับ ก็ถ้าผมพูดผิดพลาดหรือพูดตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่า mechanic deck นี้มันค่อนข้างเยอะนะ ผมก็ไม่ได้เก่งสำหรับ theme deck นี้มากนะ ลูกเล่นมันค่อนข้างหลากหลายนะ ถ้ามันแพงได้เยอะมากสำหรับ มันต้องคำนวณดีๆ ลำดับการ์ดดีๆนะ ถ้าจะเล่นธีมนี้ให้เก่งนี่ต้องเก็บชั่วโมงบินหน่อยนะครับ แล้วก็เป็น deck ที่เล่นสนุกแล้วก็เก่งด้วยนะครับ Sky Striker ก็เป็น deck waifu สาวๆเนี่ย หลายคนอาจจะชอบกัน ก็สำหรับวันนี้ก็ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นะ ผมจะอ่านดูคอมเมนต์ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบ เจอกันครับผม